มาอยู่กับนิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นิวจะมาสอนโหลด นี่เลย Yandere Simulator เกมอาจจะเยอะหน่อยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Yandere Simulator นะคะ อย่างแรกก็เข้า โฟร์แชร์ก่อนเลย ต้องดาวน์โหลดสี่สามเก้าเก้านะคะ ในสี่สามเก้าเก้าใน Play Store ก็ไม่มีแล้ว <coughs> ไม่มีแล้วนะคะ นี่แล้วก็เขียนลูกศรนี่แล้วก็เขียนแบบว่า สี่สามเก้าเก้า ใช่ไหมเนี่ยมันค้าง โอเคได้แล้วแล้วก็กดอันแรกเลย แล้วก็กดอันดาวน์โหลดนะคะ อ่ะพอดาวน์โหลดปุ๊บ อืม มันจะ มันก็จะขึ้นให้เป็นรูปนี้กับรูปไอตัวติดตั้งแพ็กเกจอะไรนั่นนะคะ ก็กดไปเลยค่ะ เอาไหนก็ได้สักตัวหนึ่ง มันก็จะกดให้ติดตั้งนะคะ ก็ติดตั้งไปเลย แต่นี่ อันนี้ก็โหลดแหละ นี่ติดตั้งแล้วสี่สามเก้าเก้า เข้าสี่สามเก้าเก้าเลยค่ะ เข้าสี่สามเก้าเก้านะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อืม เข้าสี่สาม อืม แหละ ที่สามเก้าเก้าก็จะมีเกมมากมายกดค้นหา เขียนตัวนี่ นี่เขียนแบบอันข้างล่างนี่เลยนี่ เห็นไหมที่จิ้มอยู่ อ่า เขียนเลย ยันดีเละแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลย กดตัวแรกเลยจะโหลดอะไรก็ได้นะ ตัวแรกกันนะ นะคะเขียนนี่ก็ดูได้ ภาษาอังกฤษนะคะ นอกเป็นภาษาญี่ปุ่น อ่า แล้วก็กด กดรูปตรงสีเหลืองๆนะคะ ถึงถ้ามันเป็นสีเหลืองๆก็แปลว่านิวดาวน์โหลดแล้ว แต่ถ้าเป็นสีเขียวๆแสดงว่ายังนะคะ โอเค สำหรับการดาวน์โหลด ก็ขอลาเป็นเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ก็ขอ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่างนี้นะ อ่า บ๊ายบาย จุ๊บๆ